วันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมทำการเพิ่มยอดสมาชิกของในกลุ่มของ Facebook โดยวิธีขั้นตอนแรกก็จะง่ายแค่เราเดินเข้ามาในเว็บไซต์นี้ที่มีชื่อว่า เอช เอ็ม เอ็ม Dollar สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเรามีลิงก์เว็บไซต์แปะไว้ให้อยู่แล้วในส่วนแคปชั่นหรือว่าคอมเมนต์ก็ให้กดเข้ามาใช้งานตามๆกันได้ไปง่ายเลย แล้วก็พอทีนี้เราจะได้เข้ามากันแล้วที่ตัวของเว็บไซต์ อย่างในวันนี้ก็ต้องการจะทำการเพิ่มยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook ก็ให้กดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook เรา แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าทำการเพิ่มยอดสมาชิกอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่ตรงด้านล่างเกือบสุดนี้เลยเนาะเราก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ อาจจะก็คือเหรียญราคาเนาะก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลย เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป และเมื่อเลือกกันได้ที่ตัวหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ก็แค่เราได้กดย้อนกลับมาที่กลุ่มของ Facebook เพื่อทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็กดมาที่ตรงนี้เลยแล้วคัดลอกลิงก์มา พอได้ลิงก์ของตัวกลุ่ม Facebook กันมาแล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วก็พอได้ใส่ทั้งนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างกันไปได้เลย อ่าแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการคุยกันไปแล้วเราสักครู่จากเมื่อกี้นี้ตอนนี้ยอดสมาชิกในกลุ่ม Facebook ของเราเขาได้เปิดขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลยด้วยหากว่าใครได้เข้ามาชมกันแล้วสนใจที่ได้เข้ามาทดลองใช้งานก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานตามๆกันได้เนาะ